นี่นะครับอันนี้เป็นอะไรนะครับ
อันนี้เป็นครีมครับครีมใส่ขนมเบื้องเมื่อก่อนเยอะกว่านี้อีกนะ
เมื่อก่อนเยอะกว่านี้นะ
ใช่แล้วเราก็ ใส่ภาชนะแบบนี้
นี่บีบดูนี่คือนุ่มๆเลยนะดูไส้เขา
มากเลยครับ
แน่นๆเลยนะครับ สวัสดีนะครับท่านผู้ชมตลอนถ่ายคลิป YouTube วันนี้เรามาอยู่ที่จังหวัดพะเยานะฮะก็อยู่ที่ตลาดโต้รุ่งหนองระบูนะฮะ ผมจะพาทุกคนนะครับมาแนะนำร้านขนมเบี้องม้วนแล้วก็ ขนมโตเกียวนะฮะร้านนี้ก็เป็นอีกหนึ่งร้านเด็ดนะฮะที่ตลาดโต้รุ่งที่นี่นะฮะเดี๋ยวเราเข้ามาดูนะครับว่าเขามีอะไรบ้างนะแล้วก็ขายราคาไหนนะฮะตามผมมาครับผม นี่นะฮะ ชื่อร้านเขานะครับ ขนมเบี้องม้วนแล้วก็ โตเกียวแป้งนุ่มนะครับทุกคนครับสวัสดีครับผมครับแม่ค้าชื่ออะไรครับ
ชื่อนุ่มนิ่มค่ะ
ครับนุ่มนิ่มนะฮะนี่เลยนะครับกำลังทำอยู่เลยนะครับทุกคน นี่ ตัวนี้จะเป็นโตเกียวนะครับ ถ้าเป็นโตเกียวจะเป็น signature เลยใช่ไหมครับที่ร้าน
ส่วนมากจะเป็นขนมเบื้องค่ะอันเหมือนกันยอดขายพอๆกัน
ยอดขายพอๆกันนะครับนี่นะร้านเด็ดเลยนะครับที่นี่นะฮะเขาจะมีไส้อะไรบ้างเดี๋ยวเรามาดูกันนะครับก็จะมีไข่บวกหมูสับนะครับแล้วก็จะมี ครีมนมสดนะฮะ มีปูอัดแล้วก็ไส้กรอกนะฮะในส่วนของโตเกียวนะครับ ด้านนี้ก็จะเป็น ขนมเบี้องม้วนนะฮะทุกคน อันนี้จะมีไส้อะไรบ้างครับ
จะมีไส้หวานกับไส้เค็มค่ะ
ครับไส้หวานไส้เค็มแล้วก็รวมไส้นะฮะ นี่ครับเขาขายนะฮะ7 ชิ้น20 บาทนะ10 ชิ้น30 บาท17 ชิ้น50 บาทนะครับ ก็ขายดีทั้ง2อย่างเลยนะครับ นี่นะฮะ อันนี้คือทำไว้เรื่อยๆนะครับทุกคน นี่นะฮะ
อันนี้ไส้ขายดีจะเป็นไส้ครีมค่ะ
ตัวขายดีจะเป็นไส้ครีมนะครับ
ส่วนอันนู้นก็จะเป็นไส้หวานค่ะ
ไส้หวานเนาะถ้าเป็น
ไส้หวานจะเป็นไส้
ขนมเบี้องม้วน
ค่ะ
ครับถ้าเป็นโตเกียวจะเป็นไส้
ไส้ครีมนมสดค่ะ
ครีมนมสดนะฮะ ครั้งหนึ่งเราใช้เวลานานไหมครับ
ประมาณ 3-4 นาทีค่ะเตาหนึ่งค่ะ
เตาหนึ่งนะฮะ3-4 นาทีนะฮะ นี่นะฮะ นี่เลยนะฮะตัวที่กำลังทำอยู่จะเป็นไส้ครีมนะฮะ ตัวนี้จะเป็นหมูสับบวกไข่
สับใช่ค่ะ
ครับ ถ้าเป็นโตเกียวจะขายนี่นะฮะราคาครับ4ชิ้น20 บาทนะฮะ16 6ชิ้น30 บาทนะครับ สโลแกนทางร้านเขานะครับนี่เลยนะฮะ เต็มปากเต็มคำนะฮะเจ้าของแบรนด์ด้วยนะฮะโอ้โหเป็นเจ้าของแบรนด์เองด้วยนะครับ อันนี้คือตอนนี้คือมีกี่สาขาแล้วครับตอนนี้
ตอนนี้จะปล่อยแต่ขนมเบื้องค่ะจะมีตอนนี้มีอยู่4 สาขาค่ะ
ครับ ถ้าเพื่อนๆนะฮะดูคลิปนี้แล้วสนใจนี่คือยังเปิดรับอยู่ไหมครับตอนนี้
เพจร้านค่ะ
เพจร้านเลยใช่ไหมครับแล้วก็เบอร์โทรนี่ก็เข้าไปดูในเพจเลยใช่ไหมครับ
ใช่ค่ะ
เป็นเพจอะไรครับ
ทางเพจได้เลย
นี่ฮะเพจร้านเขานะฮะ ขนมเบี้องม้วนนะฮะเต็มปากเต็มคำนะครับเบอร์โทรร้าน 093 316 1816 นะครับ นี่นะฮะ ร้านนี้จะขายอยู่ตลาดโต้รุ่งหนองระบูนะฮะทุกวันเลยใช่ไหมครับ
ค่ะ
มีขายที่ไหนบ้างครับ
จะมีอยู่นี่จันทร์ถึงพฤหัสค่ะขายทั้งสองอย่างเลยค่ะแล้วก็จะมีเนยกรอบด้วยแต่ถ้าเป็นศุกร์เสาร์ค่ะจะมีขนมเบื้องกับเนยกรอบค่ะถนนคนเดิน
อ๋อครับ
วันอาทิตย์หยุดค่ะ1 วัน
ครับผมหยุดวันอาทิตย์1วันนะ จันทร์ถึงพฤหัสจะขายที่โต้รุ่งหนองระบูนะฮะ เป็นศุกร์เสาร์จะไปขายที่ถนนคนเดินกวนพะเยานะครับก็แวะอุดหนุนได้เลยนะครับร้านนี้ ขายมานานหรือยังครับแม่ค้า
ประมาณ5 ปีแล้วค่ะ
4-5 ปีแล้วนะฮะอันนี้คือเป็นสูตรที่เราคิดเองไหมครับตอนนี้
ใช่ค่ะคิดเอง
โอ้โห
ทำเองหมดเลย
ทำเองหมดเลยนะครับ นี่นะฮะดูนะฮะ สโลแกนทางร้านเขาบอกแป้งนุ่มนะครับ นี่
ไส้อันนี้ก็ม้วนเองค่ะ
อันนี้คือเรากวนเองหมดเลย
ใช่ค่ะ
ครับ นี่ดูนะพี่บาสดูเขา จัดร้านนี่คือได้
จัดร้านได้สะอาดสวยมากเลยครับ
สวยงามสะอาดมากครับ นี่นะครับเป็นเจ้าของแบรนด์เจ้าของแฟรนไชส์เองด้วยนะครับ
ใช่ครับ
ถ้าเป็นตัวแป้งโตเกียวกับขนมเบื้องนี่คืออันเดียวกันไหมครับ
คนละแป้ง
เป็นคนละแป้งเนาะ
ใช่
นะ
อันนั้นจะเป็นแป้งกรอบอันนี้ก็จะเป็นแป้งนุ่ม
อ๋อจะแป้งกรอบกับแป้งนุ่มนะคนละตัวกันนะครับ
ใช่
ก็ใช้เวลานิดนึง <laughs> นะฮะ
อันนี้ค่อนข้างใช้เวลาเพราะแป้งมันจะหนากว่าค่ะอันนั้นจะไวกว่าเพราะว่าอันนั้นแป้งบาง
ครับผม ครับ เดี๋ยวบอกว่าที่ตลาดโต้รุ่งที่นี่เขาจะ ร้านนี้เขาจะมีหลังคานะเขาจะเป็น
ใช่ครับ
หลังคาให้นะครับ
มีหลังคาให้สะดวกสบายครับ
โตเกียวมีสี่ไส้รวมได้ค่ะ
เอาครีมค่ะ
เอาอะไรดีคะพี่
เอา เอา กี่ติ๊กหนึ่งละค่ะ เอาอย่างละหนึ่ง
ลูกค้าก็เข้าเรื่อยๆนะครับ
ครับผม4 ชิ้น20 บาท6 ชิ้น30 บาทนะครับก็สามารถรวมไส้ได้นะครับ นี่ครับขายดีนะครับทุกคน
เอาเช้าเหรอมี7 อัน เอา30ก็ได้เลยไหม ถ้าเอา30 บาท เอารวม
นะ ก็ตกชิ้นละ5 บาทเนาะ ง่ายๆนะครับ อันนี้จะเป็น ไส้กรอกนี่นะครับ ไส้กรอกนะครับ นี่แล้วก็จะมีปูอัดนะฮะ5 บาทนี่คืออร่อยเต็มปากเต็มคำนะฮะ
ใช่ครับ
คำใหญ่ๆตัว นี่นะครับตัวขายดีตัวครีมนะครับ ถ้าเป็นพวกแป้งพวกครีมนี่คือเราทำเองหมดเลยไหมครับ
ใช่ค่ะ
ทำเองหมดเลยทุกอย่างเลยนะฮะ
ใช่
โอ้โหนะ เดี๋ยวถ้าใครสนใจเนาะ อาชีพค้าขายนะฮะแฟรนไชส์ก็ลองติดต่อมาทางเพจทางร้านเขาแล้วก็ติดต่อ
ใช่ครับ
สอบถามทางเบอร์โทรร้านได้นะครับ
เข้ามาส่ง
โทรมาสอบถามได้เนาะราคาน่าจะเป็นกันเอง <laughs> นี่นะฮะโอ้ทำได้น่ากินมากครับทุกคน นี่นะฮะอันนี้จะเป็น ขนมเบี้องม้วนนะครับอันนี้ก็ขายดีนะฮะ7 ชิ้น20 บาทนะฮะ10 ชิ้น30 บาท17 ชิ้น50 บาท มี2ไส้แล้วก็สามารถรวมไส้ได้นะครับ นี่ฮะเขา ใส่แพ็กเกจใส่กล่องให้อย่างดีอย่างสวยงามเลยนะครับครับผม นี่นะครับอันนี้เป็นอะไรนะครับ
อันนี้เป็นครีมครับครีมใส่ขนมเบื้อง
ครับครีมนะโอ้โหเตรียมมาถังใหญ่เลยนะ ครับผม
เมื่อก่อนเยอะกว่านี้อีกนะ
เมื่อก่อนเยอะกว่านี้นะ
ใช่แล้วเราก็ ใส่ภาชนะแบบนี้อะค่ะ แล้วเราก็ปิดฝาไว้
ครับผม นี่นะครับก็เป็นตลาดโต้รุ่งนะฮะขวัญใจคนพะเยานะครับที่นี่นะฮะ ผมไม่แน่ใจว่าเขาย้ายมาที่นี่นานหรือยังนะครับก่อนหน้านี้เขาจะ อยู่ตรงข้างๆกับ โรงเรียนอนุบาล พะเยาอะไรสักอย่างนะฮะ ครับผมย้ายมาที่นี่ 5-6 ปีแล้วเนาะครับผมก็อยู่ใกล้ๆกับกวนพะเยานะครับทุกคน นี่ถ้าวิ่งมาจากเส้นพหลโยธินนะฮะที่จะเข้าตัวเมืองพะเยานะตรงสามแยกไฟแดงเลี้ยวซ้ายมานี่คือ
เอา
แล้วก็ตรงสามแยก หน้าธนาคารธ.ส.นะเลี้ยวซ้ายเข้ามาตลาดที่นี่จะอยู่ขวามือนะครับ
เอาผสมสองถุงค่ะ
นี่นะครับทุกคนนะครับ แป้งไส้ทุกอย่างนี่คือทางร้านเขา ทำเองหมดเลยนะฮะ วัตถุดิบนี่คือโอ้โหนะครับสดใหม่นะ อร่อย ถูกใจคนพะเยา ใครที่มาเที่ยวจังหวัดพะเยาก็แวะมาอุดหนุนได้นะครับ ที่ร้านนี้เนาะ กล่องละ25 บาทนะฮะ
อันนั้นจะมีสามรสชาติ
อันนี้มี3รสนะฮะ
มันจะมีรสนมมันจะมีสองแป้งค่ะเป็นธรรมดาก็ชาโคแล้วก็มีช็อกโกแลตค่ะ
ครับผมนี่นะฮะอันนี้เป็นแป้ง
ชาโค
ชาโคนะฮะ
มีช็อกโกแลตตัวนี้
นี่อันนี้เป็นอะไรนะ
ช็อกโกแลต
ช็อกโกแลตนะฮะ
นี่ก็ทำเองเหมือนกัน
อันนี้ก็ทำเองเหมือนกันนะฮะโอ้ครับผมปกติทางร้านเราจะมีหน้าร้านไหมครับขายหน้าร้านไหมหรือว่ามาขายที่ตลาดอย่างเดียว
ขายตลาดอย่างเดียวค่ะ
ตลาดอย่างเดียวเนาะ อันนี้เป็นไส้
อันนี้เป็นครีม
ขี้
ลงครีมก่อน ตามด้วยไส้หวานไส้เค็ม
ไส้หวานค่ะ
สองตัวนี้เราทำขายมาพอๆกันเลยใช่ไหมครับ 4-5 ปี
อันนี้จะขายนานกว่าค่ะอันเนี้ย4-5 ปีอันนี้น่าจะประมาณ3 ปี
เอาเริ่มแรกเลยเราจะขายตัวนี้ก่อนเนาะครับผมแล้วก็ค่อยคิดค้นสูตรตัวขนมโตเกียวทีหลังเนาะ
ไส้เค็มค่ะ
นะ
ไส้เค็ม
อันนี้เป็นไส้เค็มนะฮะ สีแดงๆจะออกเป็นไส้เค็มสีเหลืองๆนี่จะเป็นไส้หวานนะครับ
ใช่
พอเสร็จแล้วนะแป๊บเดียว
ขนมเบื้องจะเสร็จไว
เสร็จไวเนาะ นี่นะฮะแป้งบางกรอบนะฮะ
ตัวม้วนนี่เราสั่งทำขึ้นมาเองเหรอครับหรือว่าไงครับ
อันนี้สั่งทำเอง
โอ้นี่ตัวนี้ทีเด็ดนะเพิ่งเคยเห็นเป็นร้านแรกเลยนะครับ
ตัวม้วนทีเด็ด
นี่ จะเข้ารูปเข้าทรงพอดีเลยเนาะอันนี้สั่งทำพิเศษเลยใช่ไหมครับ โอ้โห อันเล็กๆแค่นี้บอกได้ไหมครับประมาณกี่บาท
ถ้าเป็นสแตนเลสน่าจะอยู่ที่ประมาณ200-300
โอ้โหแค่นี้นะครับอุปกรณ์นะฮะทำมาหากินนะครับ300เลย ไม่ธรรมดา
แต่เดี๋ยวนี้ก็มีขายทั่วไปแล้ว
แต่ก็มีขายทั่วไปเนาะ
มันแล้วแต่ว่าเขาจะทำมาแบบไหนอันนี้คือแบบที่เราทำนี่มันขนาดเท่ากับที่เราต้องการ
ครับครับ นี่นะครับก็เป็นขนมเบี้องม้วนโตเกียวแป้งนุ่มนะฮะที่ตลาดหนองระบูจังหวัดพะเยานะครับก็เป็นตลาดโต้รุ่งนะฮะรายนี้จะขายตอนเย็นนะครับตั้งแต่เวลาประมาณ4 โมงเย็นถึงประมาณ3 ทุ่ม 4 ทุ่มนะครับทุกคนก็แวะมาอุดหนุนได้นะครับก็ ใครสนใจอาชีพค้าขายก็ติดต่อทางเพจ ขนมเบี้องม้วนแล้วก็เบอร์โทรร้านนะครับผมทิ้งไว้ให้ที่ใต้คลิปนะครับทุกคนก็แวะมาอุดหนุนได้เลยนะฮะ วันนี้ต้องขอบคุณนะครับสำหรับการติดตามแล้วก็รับชมนะครับก็ฝากกดติดตามเป็นกำลังใจให้ตลอนถ่ายคลิปด้วยนะครับไว้เจอกันคลิปหน้าสวัสดีครับผม
ขอบคุณครับ
นะฮะ เดี๋ยว เราเอาไปชิมนะครับทุกคน
ครับผม
ครับผมมาครับเดี๋ยวเรามาชิมอันนี้เป็นโตเกียวนะฮะ
อันนี้เป็นโตเกียวแป้งนุ่มนะครับ
นี่เลยนะครับ
ตัวนี้เป็นไส้ครีมนมสดนะครับตัวนี้
นะครับ สโลแกนเขาบอกเต็มปากเต็มคำ
เต็มปากเต็มคำจริงๆครับแป้งนุ่มนุ่มแบบนุ่มมากไส้นี่หวานกำลังดีเลยครับ
ดูครับโอ้โหน่ากินมากครับ
หวานหอมกำลังดีเลยครับ อืม
ปกติจะเป็นกี่ชิ้นนะ4 ชิ้น20 บาทอันนี้เขาให้มา5เขาน่าจะแถมมาอันนึงนะครับ
นี้ แถม แถมมาหนึ่งครับ
ครับผมเดี๋ยวผมลองดูนะครับ นี่อันนี้เป็นไส้ครีมนะฮะ
ไส้ครีมเหมือนกัน
ครับเดี๋ยวลองดูครับ โอ้โหนี่ดู นี่บีบดูนี่คือนุ่มๆเลยนะดูไส้เขา
นุ่มมากเลยครับ
แน่นๆเลยนะครับ
สุดจริงๆครับ
ครับอร่อยครับ ไส้นุ่ม แป้งนุ่ม
รสชาติกำลังดีเลยครับหวานพอดีเลย
ครับ ในราคา20 บาทเนาะ
ใช่ครับ
อันนี้เป็นโตเกียวเดี๋ยวลอง เป็น ขนมเบี้องม้วน อันนี้ก็ชุดละ20 บาทนะครับ
ใช่ครับผม
นี่เขาใส่ กล่องกระดาษแพ็กเกจมาให้อย่างดีอย่างสวยงามเลยนะฮะ
เป็นกระดาษแพ็กเกจอย่างดีเลยครับ
ครับ นี่นะฮะ เดี๋ยวให้พี่บ้านชิมเลยครับ นี่
อืม
อันนี้เป็นอะไร
นี่เป็นไส้หวานนะครับ
ไส้หวานนะฮะ
ไส้หวานครับ
โอ้โหนี่เสียงนี่กรอบเลย
อืม กรอบมากเลยครับ
ครับ
อืม
เพราะเขาแป้งบางกรอบเนาะ
บางกรอบมาก
ขอเมื่อกี้อะไรเมื่อกี้
ไส้หวาน
ไส้หวานนะครับเดี๋ยวจะมาอันนึงให้พ่อ
ไส้เค็มอ่ะ
เอาไส้เค็มนะ นะครับนี่นะครับไส้เค็มเนาะ
ครับ
นี่นะฮะไส้เค็มแป้งบางนะครับ
ความกรอบนะครับสุดๆ ครีมมีความหอม ความหอมของมัน
ครับ คือตัวไส้แล้วก็แป้งทุกอย่างนี่คือเขาทำเองเลยนะครับร้านนี้
ใช่ครับผม
เป็นเจ้าของแบรนด์เจ้าของแฟรนไชส์ด้วยนะครับ โอเคฮะเดี๋ยวเรา เอาไปกินต่อให้หมดนะครับ
กินต่อให้หมดครับ
โอเคครับไว้เจอกันคลิปหน้านะครับ สวัสดีครับผม
บ๊ายบาย